สบายดี
กิน
เมนูตำมังหุ่งอันนี้พี่น้อง
กระซากจะเห็ดแหล่ๆอยู่
ก้อยกุ้งเอาได้แล้วขอโทษขออภัย
เอาเราบ่
ก้อยซิ่วนี่พี่น้อง ตอนนี้มันเมนู กุ้งเต้น
ไก่กุ้ง
โอ้ย ขึ้นว่าสิแซ่บแล้วครับเอ้ย
สาม สะโพกนำอีสามนะ
ยัง ทันได้ใส่บักนาว
หนักกระตรง
อ้าว
เป็น
สาม
อันนี้โมเมนต์อันนั้นบ่นี้เล่านะบ้านนี่นะ
เพราะว่าเข้ามาจะหน่อยแล้ว
ลงนะ
นะเอาฝากบักนาวให้เต็งนะ
บอกได้บอก เอาน้ำมาใส่กันแบบเป็นเหล่าแล้วกินแล้วก็เมามัน
เหล้า
คือสีบ่อยาก
เนี่ยบ่เห็นโจกฉันต้องยังหัวเราก็ไม่ใช่มาฮู
เอาถ้วยน้อยมาเด้ อ
อีลาอายคนได้สุมาเป็นเพจลุกขึ้นลุกนะ
ไหนอันนั้น
ก้อยซิ่วนี่พี่น้องบ่ได้ก้อยใส่กัน
เมื่อไร
ตัวนั้นมันเมนูกุ้งเต้นตัวนั้น
ใส่บักข้าวขวดละลายเลย
เราออกจากโรงเรียนเพื่อเกี่ยว
เดี๋ยวค่อย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเมนูกุ้งเต้นปรุง
แหวนนั่นเลย
เอามาใส่หอมอ่ะ
แล้วเรียบร้อยแล้วจะลงเอาลงเลย
นั่นแหละทุกมาหอมอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหเต้นหนีมาแล้ว
เอาข่าวมาได้
เอาก็ต้มเต้นหนี
ชิด
มันเป็นยังมือนะ
มือไปทางให้
โอ้ย
กำผ้า
นี่
กำผ้ากำขวาน
มือกับผ้ากับพลอย
มันกันนั่นแหละ มันกายที่กำผ้าเขา เป็นไรพี่น้องตอนนี้
ใส่ปลาแดกใส่เกลือแป้งนัวใ
ปลาแดกปลาดาทำตรงตรอย
ส่เพียงวะ
มา พอบ่หน่วยเดียว
ใส่มะเขือข้าวคั่วน้ำปลา
เอาใส่เลย
มะกอกมะนาวพี่น้องเอ้ย
ชิมก่อนไหม ให้ทั่วก่อนเนาะ
เรียบร้อยเมนูก้อยบ่ได้ยากเราใส่ผักหอม
เขาขวดใส่แล้วเอาเต็มด้วยคือน้อยแท้เอาใส่อีกขวดด้วยได้
ไม่ตักแล้ว
ยังออกมาเลย
ออกแล้ว
แต่เอาถ้วยออกมา
ออกมาแล้วแต่ยังไปตักเอาจานมามันสิตักก็ได้
บ่ปูสาดชิ้นเกาะเตียง
ไปเอาจานพุ่นละ
บ่จะได้จังตักก็ได้
เรานี่อยู่นี่
มาเด้อแล้วแหละ
อันนี้
แล้วยังจานนี้ได้แล้วได้
กินข้าวสามัคคีก้อยกุ้งแกงหน่อไม้ตำมักหุ่งพี่น้อง
นั่นมาซะแล้วเราก็
แซ่บๆ
เอาไปทางพุ่น
โอ้ลงกันแล้วก็สิวนี่เนาะ
เอาทางข้างมาเด้
บ่ได้รวมตาคนละแจซื่อๆ
มาต่างหาก เอากระเม็ดแล้วเฮ็ดคนละเหนียวแล้วมาใช้น้ำกันดีกว่าใคร
เออผักกระเดา
โย่มันอยู่ทางขา
รู้เนาะ
เอาข้าวหุงมันตูดมัน
เดี๋ยว
นั่นข้าวฮะ นั่นข้าวพอข้าว
บ่วงได้สุพรเอาออกมาแล้ว
เด้มีแล้ว
ให้กับเจ้าเนี่ย มันใส่ถั่วแล้วมันมีบ่วง
ตัวเนี่ย
ถ้วย
มา มาไปใช้ผักนี่นะมาก่อนใช้ผักมานี่ เป็นบุ้งผักอุ้งผักนี้
ขึ้นมา
ใช้ผักนี้
ถอกใส่หมด
กินเลยกินเลยบัดนี้
มาสภาพการก่อน
เบิ่งสภาพกระราน
ใส่ถ้วยนะเอามาด้วยตาข้าวเจ้า
ลงมือเลยพี่น้อง
นางรถอ้าวถ้วยเบิดแล้ว โอ้ไม่โอ้
เมื่อเอากันมันก็ขึ้น
เราเห็นผู้แห่อ๋อ
มา ถ้าตัวมันสุก
มานะแม่ป่าขึ้นมานะแม่
ข้าวเจ้าเอาไปแล้ว
เออไว้ใช้ก้นตัวหิน
เด็กถ้วยข้าวเจ้า
มันกันเนาะฮะ
กินข้าวสามัคคีพี่น้อง
น้ำมือเนาะ
แกงหน่อไม้ส้มพัก ก้อยปลาซิวตำบักหุ่งพี่น้อง
มันหลายหลาย
ก้อยกุ้ง
เมื่อละถ่ายทางนี้ มันโต
ข้าวเจ้าเพื่อ
ไปสิกิน
เอาบตกขึ้นไปเลย
ข้าวเจ้า
เอาเอา
กินเลยกินเลยกินเลยจ้ะ
เอา
เอ้านั่นแหละ
เอา ถ้วยมดไว้
ขึ้นมาไหมจ้าแล่
เอาเลยนะ
ทางในอ่ะ หมดแล้วจ้า
ถ่ายทั้งพี่แล้วมันอยากอันนั้นพี่น้อง
จะทำกินข้าวเหนียวอ่ะเอากินนี่ก็ได้นังแม่นี่กิน
หมดแล้ว
ทำไรเดี๋ยวบัน
น้ำข่อยนี่บ่อีหลากินข้าวเหนียวก็ได้
บ่อีก็ได้
นี่ข่าววันนี้นะ
ทำไมถึงจะใส่ผักบวยเด้อ
อยู่หนาไปแล้ว
มาจะโถยฮะ
ที่เรามือขึ้นไปเลย
เดี๋ยวผักอะไรก็
โมเมนต์
เดี๋ยวข้าวก็
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จ้ามันบ่
เออ
ดูแกงแก้วผมลองแกงแก้วมันเนาะ
มา
ง่ายว่าเฮา
เอาที่มันเอา
เอาฮอลลีวูดจะแข็งลมพัด
จับมาใช้เนี่ยบ่
เอาเราไปใช้ตรงอย่างมันลมพัดมันแห้งก็แห้ง
โอ้ ยที่หนึ่ง เก็บเขา เขาหมด
บอก
มันแก่
อ่ะตำมาหุงทางซาเผือก
โอ้ย เอากระดูกใหญ่ก็ได้
ไว้ใจมาเด้ออย่าเฝ้าหายเด้อ
มาพี่แกมาพี่ คำว่าไปมาทางพี่
เดี๋ยวมีคนเอา
ยังมา ยังพูดอะไรเนาะ
ที่มันไล่ตะโคุย
เอามาให้อีกข้าวพี่
เป็นบ่อยจะทำไหน
เพื่อลูกกลับมากระจายพักวันนี้นะ
แบ่งไว้หรือบ่
มาสิจ้า
จมกันหน่อย
เราจ้องมาได้ลองขอพ่อเจ้าก่อนตัวละ ตามองค์หนึ่งขอเป็นแข้งก่อน
อยู่มา
ยกกันที่ถึง
ลงที่เจ้านะ
ไปหอยหนึ่ง แล้วเจ้าจุดถึงแล้ว
กระต่ายจุ้งมาหมาเนาะ
มันแต่จะมุ่งหมา
เดี๋ยวนะ
แต่บ่มา
เชื่อ
เป็นแบบสิ้นชัก
งาเสือได้หน่อย มันลงมาจะเหลือง
มัน
มันมันพูดมันบอก
กำลังจะ แล้วมาคุณ
ของจิตตัวเลย
มันไปตุ้ง มันยังบ่ได้นี่บ่ มันได้ทุกคนนะ ไปตุ้งนะ
เนี่ยเนาะ
ไป ไปทางคุณอะไรเห็น
ก็จีมันเป็นข้าวไปนะ
เอาเลยเอาเลย
บอน้องมิ้นก็ได้กินเลย
เดี๋ยวมันน่าจะตก
ได้ 35
เอานั่นล่ะ
เอาเลยเอาเลย
ใบนี้ก็
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกัน
ผักจะว่าสมอยากจะว่า
พี่น้องป้องไป
เด้อพี่น้อง
แป๊บนึง
ที่เราคอย
เด้อพี่น้องเมนูที่รอคอย
จนจะมาเปลี่ยนละ
เมนูที่รอคอย
ใจกินป่า
เอ้ยมืด
ป่ากินปลาพี่น้องนะ
เดี๋ยวนั่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันได้
จะหลอกบ่ มีได้เราข่าวเราเอามา
เอาขึ้นไหนแล้วเสียได้ดิ
ได้ครูทองจันทร์เดี๋ยวเอามาให้แล้วนี่
นอนอยู่
เราข่าวหนะจะถือมาฮะ
มาทำไม
เด็
มาเลย
ไป
เอานะที่กินนะ นะที่ปอกนะ
ขาแม่พญาต
เราบุญจับ
ได้แล้วจอกนะ
เอาบ่ครับ โอ้ยหลายคน
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อข้าวสามัคคีมันนี่พี่น้องเอ้ย
เมาแล้วบัดนี้ น้ำหัวเสือพี่น้องเอ้ยเอาชมคืน
เป็นตาแซ่บกินข้าวหลายคน อยากมืดๆเดินถ่ายมุมนี้พี่น้องเอ้ย
มาบ่
ตัดคลิปกันเด้อบัดนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
โอ้ยกว่าจะไปกันมาปีน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคน